สวัสดีรอบดึกนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสามทับสามสิบแปด ครับ อ่าคู่ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับบิ๊กแมตช์จบลงไปแล้วนะครับ วันนี้ อาร์เซนอลดีใจด้วยครับ เปิดบ้านชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง แบบลิเวอร์พูลเท่าที่แอดดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะที่ ที่เคยลงเล่นลงเล่นกันนะฮะโซบอสไลก็ไม่ได้ลงเพราะว่าเจ็บโคนขาหนีบก็ไม่ได้เดินทางมาด้วย แล้วก็ ลิเวอร์พูลก็โดนไล่ออกไปหนึ่งคนก็คือโคนาเต้นะครับ น้องมันก็ทำดีที่สุดแล้วแหละฮะจังหวะมันบวกบวกกันเนาะ ก็ลิเวอร์พูลก็มีแต่ตัวเจ็บๆนะครับ เห็นแล้วแหละฮะเอาเคอร์ติสโจนแล้วก็ คาเฟนแบกลงมา มันไม่มีตัวตนในสนามหรอกสองคนนี้ ก็มันทำดีที่สุดของเขาแล้วแหละแท็กติกมันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาวางกลางมาดีมากเลยลิเวอร์พูลสู้แท็กติกกองกลาง ไม่ได้เลยก็ชื่นชม อาร์เตต้านะครับแหมดีใจเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ววิ่ง ก็ก็ ก็ไม่แปลกนะครับ ที่คว่ำลิเวอร์พูลได้เนี่ยถือว่าไม่แปลกแล้วแบบนี้ ก็ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดหนึ่งนะผลการแข่งขันเป็นยังไงครับ ใน คืนนี้ที่ผ่านมานะครับ ไล่ตั้งแต่เมื่อวานนะแอดไม่ได้รายงานก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดนถล่มคาบ้านไปห้าประตูต่อศูนย์ต่อแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าคว้าสามแต้มมาได้สบายๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไปสามประตูต่อศูนย์ เก็บสามแต้มในบ้านไม่ได้มาแล้วนะครับแมนยู เชลซีนะครับเปิดบ้านให้วูฟ คว้าสามแต้มออกไปได้นะแพ้ไป สี่สอง นะแพ้วูฟ สี่สอง ก็บอลมัดนะครับเมื่อวานนี้คู่ดึกมั้งเนี่ยบอลมัด เสมอกับฟอเรสต์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและล่าสุดก็คือลิเวอร์พูลนะครับแพ้ต่ออาร์เซนอล ไปเยือนอาร์เซนอล โดนไป สามหนึ่ง โดนไล่ออกอีกหนึ่งแหม ลูกที่สองที่ลิเวอร์พูลเสียนะโอ้โห แหม เนี่ย ฟานไดมงก็จบไปแล้วไปปล่อยบอลตกเซนเตอร์บ้าอะไรไปปล่อยบอลตกไม่ไม่เป็นไรครับ น้องมันก็คงทำดีที่สุดแล้วแหละ ก็ชื่นชมกันทุกคน ก็กึกกักกึกกักระหว่างอาริซงแล้วก็ฟานไดอ่ะไออาริซงมันก็ไม่กล้าเตะนะมันกลัวบวกบวกกับฟานไดเดี๋ยวเตะไปขาหักอีกอะไรประมาณก็ว่ากันไปครับ สุดท้ายก็คือ มามาริเตลี่ ก็ ส้มหล่นไป พอ สองหนึ่ง ปั๊บเกมมันก็เปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้ ยิงลิเวอร์พูลเปลี่ยนเกมมาแล้วครับเปลี่ยนมาสามตัวนะฮะ มีนูนเยส ดีดีแอดเอ้ยนูนเยสแล้วก็แอนเลียสแล้วก็โรเบิร์ตสันนะอ่าเปลี่ยนมาเพื่อที่จะคว้าชัยชนะเลยนะแต่มาโดนลูกสองง่ายๆนะโมเมนตัมเปลี่ยนครับ โมเมนตัมเปลี่ยนเลยครับก็มาโดนลูกสามอีก ทอสซานะครับจอมยิงลิเวอร์พูลตั้งแต่อยู่ไบรตันแล้วแหละก็มาปิด เมื่อปิดเกมลูกที่สามคว้าสามแต้มไม่ได้ออเตต้าดีใจยังกระถูกหวย แล้ววันที่หนึ่งจะอะไรขนาดนั้นออเตต้าอย่างเงี้ย นิ่งๆหน่อยก็ได้ก็ดีใจแล้วแหละดีใจด้วยอย่างเงี้ยไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นหรอก เห็นแล้ว เห็นแล้วก็โอ้โหกลัวกลัวจะเป็นลมเป็นแรงไปอะไรประมาณนี้นะพูดเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะครับ อ่ายังไงลิเวอร์พูลยังนำอยู่นะครับตอนนี้ยังนำอยู่ หัวตารางอยู่แต่ว่าอาร์เซนอลก็ไล่จี้มาแล้วแหละเดี๋ยวแมนซีก็ไล่จี้มาเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเอ้ยโทษทีเดี๋ยวแมนซีก็ไล่จี้พร้อมๆกับอาร์เซนอลเดี๋ยวอาร์เซนอลเดี๋ยวก็เปิดบ้านก็จะชนะอีกนั่นแหละ อืม ดังนั้นลิเวอร์พูลแข่งยี่สิบสามชนะสิบห้าเสมอหกแพ้สองมีอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้ม อาร์เซนอลแข่งยี่สิบสามชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้ แพ้สี่มีอยู่สี่สิบเก้าแมนซีแข่งยี่สิบเอ็ด ชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้สามมีสี่สิบหกเดี๋ยวคืนนี้ก็ชนะก็จะเป็นสี่สิบเก้านัดตกค้างก็ ก็แซงเลยทีนี้เออไม่ว่ากัน แอสตันวิลล่ามีอยู่สี่สิบหกเท่ากันกับแมนซีนะครับแข่งยี่สิบสามชนะสิบสี่ เสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สี่สิบหกสเปอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนัดชนะสิบสามเสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่สี่สิบสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งยี่สิบสามชนะสิบสองเสมอสองแพ้เก้ามีอยู่สามสิบแปด อยู่ลำดับที่หกนะฮะ ไล่มามาเรื่อยๆเรียบๆเคียงๆแล้วแหละ เวสต์แฮมหล่นไปอยู่ที่เจ็ดแทนแล้วทีเนี้ย เซลซีก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยเซลซีเนี่ยหล่นลงมาที่สิบเอ็ดเดี๋ยวก็แพ้อีกก็จะหล่นลงไปเรื่อยๆนะฮะ เซลซีมีอยู่ยี่เอ้ยสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับแข่งยี่สิบสามชนะเก้าเสมอสี่แพ้สิบมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับแพ้สองนัดรวดเลยเด้อตัวเนี้ย อ่ะมาดูท้ายตารางท้ายตารางเอเวอร์ตันเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังยัง ยัง ยังกระดิกหัวไม่ขึ้นเลยว่างั้นเถอะอย่าว่าโงหัวไม่ขึ้นก็อะไรอยู่ก็ยังควานหาแต้มอยู่ขอให้โชคดีครับทั้งสามทีม ดังนั้น ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับในแมตช์ต่อไปในแมตช์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็สำหรับคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีครับ